안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงลิซ่ากันนะครับเพราะว่าในวันนี้ลิซ่าได้มีการอัพ IG ส่วนตัวของตัวเองอีกแล้วใน lalalisa_m นะครับเป็นรูปเบื้องหลังการถ่ายภาพนะครับการถ่ายทำคอนเซปต์ Pink Venom ที่เป็นชุดสีชมพูที่อยู่ในกระจก ตู้กระจกที่แตกร้าวนั้นเนี่ยมีคนสวยนั่งอยู่ด้านในนะครับใส่ชุดสีชมพูไม่มีผมหน้าม้าอีกด้วยนั่นก็คือลิซ่าลาลิสานั่นเองนะครับลิซ่า BLACKPINK ของเรานั้นเนี่ยในชุดนี้ลุคนี้บอกเลยว่าสวยปังสวยจึ้งมากๆเป็นอีกหนึ่งลุคเนี่ยที่แฟนๆชื่นชอบนะครับและก็ตะลึงในความสวยกันมากๆเลยกับลิซ่าที่ไม่มีผมหน้าม้านะครับแถมสีผมเนี่ยก็ยังบอกว่าเข้ากับลิซ่ามากๆทรงผมเองเนี่ยก็มีความแฟชั่นแฟร์ใจนะครับเสื้อผ้าเนี่ยไม่ต้องบอกเลยสาววงการแฟชั่นอย่างลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK เนี่ยเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนั้นต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วชุดสีชมพูชุดนี้บอกเลยว่าทั้งเซ็กซี่และก็ดูเท่ในเวลาเดียวกันนะครับลิซ่าของเรานั้น present ทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผมอะไรต่างๆนานาออกมาได้ดีมากๆเลยและใน IG ครั้งนี้นะครับลิซ่าเนี่ยก็มาอัพรูปด้วยกันทั้งหมดอยู่ 7 รูปด้วยกันในเซตเดียวนะครับพร้อมกับแคปชั่นเป็นหัวใจสีชมพูมอบให้กับเหล่า Blink นั้นได้เก็บไว้นะครับรูปภาพแต่ละรูปเนี่ยก็เป็นเบื้องหลังการถ่ายรูปภาพแล้วก็ลิซ่าเนี่ยได้มีการโพสท่าถ่ายรูปกันเองน่าจะเป็นในตอนพักกองนะครับซึ่งก็บอกเลยว่าลุคนี้แบบไม่มีฟิลเตอร์เนี่ยลิซ่าของเราก็ยังสวยยังไม่มีอะไรเนี่ยที่มากระชากความสวยของลิซ่าให้หายไปได้เลยกล้องสดก็เอาอยู่นะครับเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยส่งให้ลิซ่าของเรานั้นดูเป็นสาวซามูไรที่มีความสวยงามใช้ความสวยในการฆ่าคนมากๆเลยทุกคนต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะครับจ้องรูปลิซ่านานๆเนี่ยอาจจะหัวใจวายได้เลยนอกจากลิซ่าจะมาอัพรูปเบื้องหลังในการถ่ายคอนเซปต์ Pink Venom แล้วนะครับยังมีการอัพ IG Story เพื่อโปรโมทเพื่อนรักคนสนิทโรเซ่นั่นเองนะครับกับโรเซ่ shutdown คอนเซปต์โปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเมื่อคืนนี้และในวันนี้ก็จะถึงคิวลิซ่ากันแล้วมารอดูกันดีกว่านะครับว่ารูปของลิซ่าในคอนเซปต์ shutdown นั้นจะเป็นยังไงลุคของลิซ่าจะมาในลุคไหนจะปังขนาดไหนนะครับวันนี้เนี่ยไม่มีใครปล่อยโป๊ะไม่มีใครปล่อยโกะนะครับลงรูปลิซ่าก่อนเวลาเหมือนที่เจนนี่เนี่ยปล่อยโกะโป๊ะแตกลงรูปโรเซ่น้องรักนะครับก่อนเวลาด้วยความที่อยากอวดน้องสาวแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดันผิดเวลาไปนิดหน่อยนะครับก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยงงไปตามๆกันแต่ว่าในวันนี้นั้นยังไม่มีใครหลุดปล่อยรูปของลิซ่าออกมาโรเซ่ของเราเนี่ยก็เดินทางนะครับจากประเทศเกาหลีไปยังประเทศฝรั่งเศสเพื่อไปทำงานนั่นเองวันนี้เนี่ยมารอดูกันดีกว่านะครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรให้น่ายินดีเกิดขึ้นมาบ้างแต่ที่แน่ๆเนี่ยสำหรับเหล่า Blink แล้วก็ลินลี่นั้นเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยนั่นก็คือวันนี้นะครับจะได้ดูรูปลิซ่าในคอนเซปต์โปสเตอร์ shutdown กันแล้วที่สำคัญวันนี้ลิซ่าก็มาอัพ IG พร้อมกับชุดสีชมพูสุดสวยนะครับสาวซามูไรซามูใจคนนี้สวยงามมากเลยจริงๆคลิปนี้เราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง